สวัสดีครับลุงดาว
ครับ
ลุงดาว นี่เราอยู่ที่ไหนครับลุงดาว
อ๋อตอนนี้อยู่เขาค้อครับผม
อยู่เขาค้ออยู่ที่
ตอนนี้อยู่เขาค้อรีสอร์ทมิวสิกกับดาริครับ
ครับ
ครับ
มิวสิกเขาค้อกับเดอะริท
ครับ
เขาค้อนะครับ
เขาค้อครับ
แล้ววันนี้ลุงดาวไปทำอะไรมาเนี่ย
อ๋อไปดักกุ้งมาครับจะเอากุ้งไปจำหน่ายแล้วครับ
ไปขายตรงไหนครับ
โอ้ขายในหมู่บ้านนี่นะครับ
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านปัญญาดีครับผม
โอ้ไหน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 ดูดิ
ดูครับ
โอ้ อันนี้เราใช้เครื่องมืออะไรดักครับ
ไอ้เครื่องมือกระบอกตัวนี้ครับบางข้างในมันเป็นหัวอาหารกับปลาร้าผสมกันครับ
แค่นี้เองเหรอครับ
ครับครับ
อันนี้เครื่องมือนี้เราทำเองหรือยังไง
ทำเองครับน้ำขวดน้ำอัดลมของเรานี่แหละครับ
โอ้เอาน้ำอัดลมที่มันเหลือใช้นี่แหละครับ
ครับขวดน้ำอัดลมที่เหลือใช้นะครับ
นี่นะฮะ ขวดน้ำอัดลมแบบนี้ที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็ลุงดาวก็จะเอามาเป็น เครื่องมือในการดักกุ้งนะครับเขาเรียกว่าอะไร เครื่องมือแบบเนี้ย
กระบอกดักกุ้ง
กระบอกดักกุ้งนะครับ
ครับ
เราต้องไปวางดักตอนกี่โมงครับลุงดาว
เอาแต่เราจะไปกี่โมง5 โมงก็ได้4 โมงก็ได้
5 โมงเย็น4 โมงเย็น
ครับ
แล้วตอนเช้าเราไปเก็บมา
ตอนเช้าเราก็ไปเก็บมาครับ
ครับ อย่างนี้ลุงดาวกำลังทำอะไรเนี่ยแบ่งเหรอ
โอ้นี่จะเอาไปจำหน่ายขายแล้วครับ
แบบนี้ตกถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ20 บาทครับ
ประมาณขีดหนึ่งได้ไหม
ครับประมาณขีดหรือเกินไปก็ไม่เป็นไร
หรือเกิน เยอะเนาะ
ครับ
ลุงดาวหากินเก่ง นี่ท่านผู้ชมครับดูนะ
คือขีดนึงเนี่ย
นี่ก็4 ขีดแล้วนะ
ครับได้ละ80 บาทแล้วนะ
80 บาทแล้ว
ครับ
หมดนี้ผมว่าประมาณ100 กว่าบาท
100จะเอาขายสัก100นึงเหลือที่เหลือก็เอาตำน้ำพริก
อ๋อ ทำน้ำพริกกิน
<laughs> ครับ ที่เหลือก็ตำน้ำพริกครับ
ครับไว้ทำกับข้าวเนาะ
ทำกับข้าว
นี่ลุงดาวกำลัง นึ่งข้าวเลย นะครับนี่ลุงดาวกำลังนึ่งข้าวรอเลยเนี่ย เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมจริงๆนะครับ นะฮะ บรรยากาศสุดยอดนะ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร อุ่นข้าวเหรอ
ครับอุ่นข้าวเหนียวครับ
อุ่นข้าวเหนียวนะครับ นี่กระติบภาชนะใส่ข้าวเรากระติบนะครับ วันนี้ลุงดาว100เดียวพอใช่ไหมครับ
ครับ เช้าละ100
เช้าละ100พอ
ครับ
แล้วอย่างอื่นมันอย่างพวกปลานี่มัน
พวกปลาที่วันนี้ไม่ได้ไปลงครับ
ปกติก็ลงตะข่ายเหรอ
ผมไปลงตะข่ายครับ ประมาณ วันหนึ่งลงชุดแรกซื้อตะข่ายมาได้10 โลครับ
ครับ
ครับ
ลงที่ไหนครับลง
ลงอ่างรัตนัยครับ
อ่างรัตนัยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้ไม่ได้ไปลงครับ
ครับ ไปลงแต่กุ้งเอาไว้
ครับลงกุ้งไว้
สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมครับ
นี่วันนี้ผมก็จะเอาไว้แก้วตัวนี้กับน้ำพริก
นี่ ท่านผู้ชมครับดูฮะนี่100 บาทละ เห็นไหม หาอยู่หากินแบบนี้สบายนะ
หากินแบบลูกทุ่งเรา
ครับ ทีนี้ดูบรรยากาศตอนเช้าที่นี่หน่อย บรรยากาศเป็นยังไง ดูนะครับ นี่7 โมงกว่า นู่นแหละครับอ่างรัตนัยทางท่านมองไปทางพระอาทิตย์นู่นแหละครับอ่างรัตนัย ขอบคุณนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง woy-y tv ครับ